ราศีเมถุน3ลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับมาดูลักษณะแรกนะครับนิสัยเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นความหลากหลายนะครับ คือเขาเป็นคนที่ ชอบนะชอบที่จะทำสิ่งนู้นทำนี้คิดอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆชอบ ที่จะแบบไม่อยู่นิ่งอ่ะเป็นคนที่ขี้เบื่อนะเวลาทำอะไรก็ตามมันต้องทำสิ่งนั้นใหม่ๆเป็นคนมีไอเดียบรรเจิดนะเป็นคนที่ไม่ว่าใครอะไรก็ตามจะให้ขอความช่วยเหลืออะไรเขาก็ช่วยเต็มที่นะไม่ใครจะขอไอเดียอะไรมาก็ตามเนี่ยเขาชอบมีความคิดอะไรแปลกๆความคิดอะไรดีๆออกมานะเหมือนเป็นที่รักของคนรอบข้างด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของทัศนคติล่ะเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นฟุตบอลนะคือในเรื่องของการที่เขาจะรักใครก็ตามลักษณะหนึ่งเนี่ยเขาเต็มที่นะแล้วก็พร้อมที่จะ ดูแลเอาใจใส่พร้อมที่จะ สร้างสารความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นนะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะเหมือนเขาเป็นได้ทั้งที่รักของคนรอบข้างและเป็นที่รักของคนที่เขารักด้วยเช่นกันนะครับอ่ะมาดูซิแล้วเป็นคน introvert extrovert ไพ่ขึ้นว่าเป็นคน extrovert นะเข้ากันได้ทุกๆคนเลยนะแล้วก็พยายามที่จะสานสัมพันธ์คนรอบข้างด้วยซ้ำไปนะพับ support จิตใจพูดคุยนะแล้วก็ชอบช่วยเหลือนะคือเขาอยากเห็นคนรอบข้างมันแบบมีแต่มิตรภาพมีแต่ความสุขนะครับ แล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุมากกว่าคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศไพ่ก็เป็นคนไทยนะครับ แล้วถ้าคุณอยากจะครองใจนะครับลักษณะที่หนึ่งเนี่ยทำอย่างไรได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็น8ไม้นะครับ คนคนนี้เป็นคนที่เหมือนก็คือเหมือนจะเข้าถึงง่ายนะแต่บางทีเขาก็ค่อนข้างที่จะ ต้องการที่จะเรียนรู้ต้องการจะทำความเข้าใจไม่ใช่ว่าเร็วไม่ใช่ว่าพูดปุ๊บครบปั๊บก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะแล้วก็สิ่งที่เขาอยากเรียนรู้คือในเรื่องของนิสัยในเรื่องของ ความเป็นอยู่ในเรื่องของความคิดความอ่านนะเรื่องของการใช้ชีวิตมันเข้ากันได้ไหมจะมีปัญหาหรือเปล่าเคยเจอเรื่องอะไรมาและมันคุยกันแล้วมีความสุขหรือไม่เนี่ยถ้ามันเป็นสิ่งเหล่านั้นได้เนี่ยหัวรักษณะหนึ่งเนี่ยก็จะเต็มที่กับคนคนนั้นแล้วก็พร้อมที่จะเททั้งใจให้กับคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะมาดูซิว่าลักษณะที่2นะจะเป็นอย่างไรดูซิ ลักษณะที่2นิสัยเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นโยคะนะครับคือเขาเป็นคนที่ไม่คิดร้ายกับใครเลยนะเป็นคนที่คิดบวกนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีความสุขกับทุกคนนะแต่เขาเพียงแค่ว่าไม่อยากจะไปหนักใจมากกว่ากับความคิดลบๆหรือใครที่ทัศนคติลบๆเนี่ยเขาจะพยายามเลี่ยงๆไม่สนใจมากกว่า แต่ว่าในเรื่องส่วนของการทำงานเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยเขาก็ไม่ถึงขั้นจริงจังอะแต่แค่ใช้ชีวิตวันนี้ให้มีความสุขก็เพียงพอนะครับ แล้วมาดูซิว่าเราทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นฟังเพลงนะในเรื่องของบท part ของการที่เขาจะได้รักใครสักคนเนี่ยเต็มที่นะพร้อมที่จะ ปิดส่วนอื่นแล้วก็มา เต็มที่กับความรักได้ด้วยเช่นกันเป็นคนคลั่งรักเหมือนกันนะ อ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของตัวตนเขาเป็นคน introvert extrovert ไพ่ขึ้นเขาเป็นคน introvert นะเขาไม่อยากจะอะไรใครมากมายอยากพื้นที่ ใช้พื้นที่ตัวเองมากกว่ามีความสุขในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็ทำใช้ชีวิตแบบอิสระ slow life ในแบบของเขานะครับอ่ะมาดูซิว่าแล้วเป็น มาดูซิว่าในเรื่องของอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่ากับคุณนะครับ เป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศนะครับไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทย หากคุณอยากจะครองใจนะครับคนลักษณะที่2เนี่ยจะทำอย่างไรได้บ้าง ไพ่ขึ้น1ไม้นะครับเข้าหาเลยนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับมันเป็นการที่คุณเปิดเผยความเป็นตัวตนของคุณออกมานะครับแล้วก็ทำให้คนลักษณะเนี้ยเขาชอบความเป็นตัวตนของตัวคุณอยู่แล้วนะครับยิ่งเสน่ห์ในปี2568ของชาวราศีเมถุนเนี่ยคือสติปัญญาถ้าคุณย้อนกลับไปดูนะคือคุณใช้สติปัญญาของตัวคุณความฉลาดของคุณความเก่งของคุณนะเขาก็โอเคชอบในสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วนะครับก็เข้าหาได้เลยนะแต่เพียงว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงกับการที่มันต้องค่อยๆ เอาใจใส่ค่อยๆเผยความเป็นตัวตนค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันไปไม่ต้องไปรีบจนเกินไปก็เพียงพอนะครับอ่ะมาดูลักษณะที่3เป็นอย่างไร นิสัยของลักษณะที่3นะครับไพ่ขึ้นอบอุ่นเป็นคนที่เข้าถึงง่ายเป็นคนที่อยากจะสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างครอบครัวนะคนใกล้ชิดเป็นคนที่เปิดเผยไม่อะไรกับใครมากๆนะก็เป็นคนเปิดเผยแบบโอเคฉันเป็นอย่างเงี้ยใครคิดยังไงก็ไม่เป็นไรใครชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแบบนั้นเลยนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นนอน <laughs> ไม่ใช่เป็นคนชอบนอนนะคือเขาเป็นคนที่ง่ายๆนะสบายๆกับความรักนะครับก็ไม่ได้คิดจริงจังว่า ต้องแบบนั้นแบบนี้เป๊ะๆนะก็เอาเป็นว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุขสบายใจแค่นั้นนะพอแล้วนะครับ แล้วเป็นคน introvert extrovert เขาเป็นคน extrovert นะจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเขาปรารถนาอยากให้คนยิ้มอะแต่ใครที่มัน ไม่สนใจไม่ใส่ใจเขาก็ปล่อยทิ้งไปนะเขาก็เพียงแค่อยากเก็บคนที่จริงใจได้อยากจะคบหาคนที่ให้ความรู้สึกดีๆกับเขานะเป็นเพื่อนคนรอบข้างนะจริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากจะมีคบใครมากนักเพียงแค่มองไปรอบๆอ๋อมีความสุขพอแล้วจบ อ่ะมาดูซิว่าแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ให้ขึ้นว่าอายุเท่ากับคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูซิเป็นคนต่างประเทศด้วยนะ แล้วจะทำอย่างไรนะครับจะครองใจนะคนลักษณะนี้ได้บ้าง ไพ่ขึ้น8เหรียญนะครับจริงๆเขาเป็นคนง่ายๆสบายๆอยู่แล้วนะมันเป็นการที่แสดงความจริงใจนะแสดงความเป็นตัวตนออกมานะครับเป็นในเรื่องของการที่แทบจะไม่ต้องทำอะไรนะเพียงแค่คุณแสดงตัวเองออกมาว่าคุณชอบคนลักษณะนี้นะแค่นั้นเลยนะมันเหมือนใช้เวลาเพื่อจะทำความรู้จักนะการเข้าหาการเรียนรู้เนี่ยจะทำให้ใจตัวเขาเนี่ยก็จะเบ่งบานแล้วก็จะเข้าหาตัวคุณพัฒนาความรักไปในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันแต่คนลักษณะที่3นะครับ มาดูซิว่าทั้ง3ลักษณะเนี่ยนะครับจะเจอที่ไหนได้บ้าง ที่รักไพ่ขึ้นในเรื่องของ ออนไลน์นะการทักหาการพบแชทนะพูดคุยนะครับ ได้ทั้งในเรื่องของ Facebook นะ Instagram TikTok นะ Twitter ได้ทุกช่องทางเลยนะมีโอกาสนะหรือแอปพลิเคชันด้วยได้ด้วยนะเรื่องแอปหาคู่ต่างๆก็มีโอกาสเจอคนคนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ2ไพ่ขึ้นเสริมสวยเนี่ยนะมีโอกาสในสถานที่คุณไปเสริมความงามนะเป็นผู้หญิงก็ไปเสริมความงามไปแต่งหน้าทำผมทำเล็บเนี่ยหรือไปเดินห้างผู้ชายก็ไปเดินห้างไปตัดผมไปอะไรก็ตามเนี่ยมีโอกาสได้เดินสวนทางกันมีโอกาสได้เจอคนคนนี้แล้วก็ได้ส่งสายตานะพูดคุยกันนะสานสัมพันธ์กันไปต่อนะครับ3ไพ่ขึ้นออนไลน์อีกแล้วนะดูซิมีอะไรเพิ่มเติมไหมปั๊บ ในเรื่องของงานมาเรื่องของงานแล้วนะครับมีเรื่องการปฏิสัมพันธ์เรื่องของงานเรื่องของ ดีลงานต่างๆเพื่อนร่วมงานนะครับรวมไปถึงคนที่ร่วมโปรเจกต์หรือเป็นลูกค้าเนี่ยมีโอกาสเจอคนคนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของลักษณะที่ควรระวังนะครับเป็นอย่างไรดูซิ ให้ขึ้นหมดเวลานะครับคนนี้มีโอกาสนะเป็นเรื่องของความรักเก่าๆนะเรื่องปัญหาเก่าๆเดิมๆที่มันยังไม่จบที่มันยังค้างคาแล้วอยู่ๆมันพลิกอะไรก็ไม่รู้เข้ามาหาตัวคุณเนี่ยดูซิ เนี่ยแล้วมันเหมือนมัน มาทวงอะไรบางอย่างมาทำให้ตัวคุณรู้สึกทุกข์รู้สึกแบบอึดอัดใจไม่รู้จะตัดสินใจยังไงนะแล้วก็มันต้องมีการตัดสินใจที่มันชัดเจนอะถ้าคุณหลงในเรื่องของความรู้สึกเก่าๆเดิมๆไปนะมันยิ่งทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์มันก็ ยิ่งแย่ยิ่งขึ้นกว่าเดิมอะ ดูซิว่าเราทำยังไงได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพระบุรุษนะ จริงๆแล้ว การตัดสินใจของตัวคุณน่ะจริงๆคุณตัดสินใจไปนานแล้วด้วยนะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับแล้วเนี่ยเมื่ออะไรบางอย่างที่มันยังรู้สึกแบบกังวลใจหรือว่ารู้สึกผิดกับเรื่องเก่าๆเดิมๆเนี่ยให้คุณปล่อยวางนะแล้วอะไรบางอย่างที่มันผ่านแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปโทษตัวเองไม่ต้องไปคิดมากเปิดใจรักใหม่ๆเปิดใจสิ่งดีๆดีกว่าเรื่องบางเรื่องก็ไม่จำเป็นต้อง มาแบกรับกับตัวเองจนเสมอไปนะควรรักตัวเองเยอะๆและพบรักดีๆจะดีกว่านะครับสุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ